Happy birthday Happy birthday ค่ะพี่เกณนี่ของขวัญชิ้นแรกแกะไปแล้วย่าหนูให้มา เหลืออีกกี่ชิ้นเนี่ย จะแกะเลยวันนี้ น้องช่วยแกะด้วยได้ไหมคะ
แกะอันนี้ได้ไหม
ได้เลย อันนั้นของมีของอลิซ่าของอาม่าของนีนี่ น้องช่วยแกะได้ไหมคะพี่เกณ
โอ้ยเป็นเอาอันนี้ดี
โอเค แกะเลย
เราช่วยแกะหน่อยได้ไหม
ครับอย่างนั้นแหละน้องช่วยแกะนั่นแหละน้อง
โอ้ยมันเป็นตรงเนี้ยช่วยหน่อยแม่
มันมีสติกเกอร์ไงน้องเกณต้องดึงอย่างไรลูก พี่เกณให้น้องช่วยแกะด้วย
ยา
น้องดูไปเลย ช่วยกันใหญ่เลยเดี๋ยวให้พี่เกณแกะด้วยลูก
โอ้ยนี่ไม่ไหวนะนี่คืออะไรเนี่ย นี่ว่าทำไมแบบเนี้ย
คุณแม่ดูดิ ทำไมมันมีหลายข้ออย่างนี้ น้องเอาบ้านพักเลยลูก
เดี๋ยวโชว์คุณพ่อของคุณพ่อตกใจ
ระวังนะอย่าวิ่ง happy มาก มีกี่คันน่ะเห็นปะ
ถึง 100 คันมา
เร็วๆแกะข้าวน้องแกะให้แล้วนะถ้างั้นน่ะเล่นฝั่งนี้พี่เกณฑ์ใหญ่
อ๋อแบตหมด
เอาแล้วน้องเล่นบ้านได้ไหมถ้างั้น
ไม่ได้
เอาแล้วน้องจะเล่นอะไร แกะเสร็จหมดแล้วเหรอ
มันเป็นเซอร์ไพรส์
โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไรครับ อธิบายได้ไหม
ขอประตู แล้วก็อยู่ข้างหลังด้วย
โห มีระเบิลกับล็อกกี้เหรอ
ใช่เอาสกายมาเซลซูมาเชสหมด
อ๋อ เลยซื้อมาสองอันนี้เหรอครับ
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ น้ำมูกไหล น้ำมูกไหล
อันนี้ที่เก็บขยะ
อ๋อครับชอบ
อัน นี้ด้วย
ไหนคืออะไร ทรายไงลูก
แบบว่าที่ตีลงไปอะเวลา มีอะไรขวาง จะไปรับเพื่อนมีอะไรขวางนี่ดีดไปได้
โอเค พร้อมแล้ว เรากำลังจะไปถวายสังฆทานกันนะครับ วันนี้วันเกิดน้องเกณฑ์วันที่2 ธันวาใช่ไหม โอเค เราไปถวายสังฆทานกัน เอ้ย ออกหน่อยนี่ เดี๋ยวคุณพ่อไปเจอที่วัด วันนี้น้องเกณฑ์อายุเท่าไหร่แล้วนะ
4 ขวบ
4 ขวบนี่โตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง
ครึ่ง ยัง
ยัง แล้วเป็นเด็กโตเหรอครับ
ไม่ได้ตัวไม่สูงขึ้นเลยอะ
เอ้ยรู้ได้ไง เดี๋ยวเราต้องลองไปวัดดูสิลูก
แล้วถ้าไม่สูงอะ
ก็ต้องกินนมเยอะอีก ออกกำลังกายให้เยอะอีก ได้ของขวัญวันเกิดอะไรบ้างนะคะเมื่อเช้าเนี้ย มีรถแข่งกี่คันนะลูก
23 คัน
แล้วก็มีแผนเมืองคึกคักของย่าหนู
น้องเกมบอกว่าน้องเกมพูดไม่ได้ที่ฟันมาติด
ล็อกกี้ ไว้ น่าเกลียด ติดได้ยังไงเมื่อกี้เพิ่งแปรงฟันมาเองนะ ติดได้ยังไงอะ
น่าจะแปรงฟันไม่หมด
ได้ไงคุณแม่แปรงให้อย่างดีเลยนะ
มันไม่เริ่มมาแปรงเร็วกว่าคุณพ่อแปรงเช้านี้
จริงเหรอครับ
ใช่
คุณแม่เซียนหรือเปล่า เป็นมืออาชีพหรือเปล่า
ทำไมมันสูงขึ้นเลยเนี่ย
สูงที่เดี๋ยวเราลองไปวัดดูไหมครับ ตอนแรกน้องเกลนสูง 105 แล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะสูงขึ้นอีกหรือเปล่า รอคิวแป๊บนึงนะครับ หลวงตาพรมน้ำมนต์ให้ลูก เอาไหว้แล้วไปอยู่ใกล้ๆหลวงตาลูก
โอ้ดีแล้ว
น้องเกณฑ์เป่าเร็ว4 ขวบแล้วค่ะ ค่ะ เย้เอาปรบมือให้น้องเกณฑ์หน่อย
Happy birthday พี่เกณฑ์มารับจากโรงเรียนแล้วพี่เกณฑ์น่ารักมากเลยอ่ะ
หมวกด้วย
น่ารักมากเลยอ่ะหมวก Happy birthday อ่ะลูก ดูน้องมารับ น่ารักอ่ะ มีหมวกด้วย
ใส่ไหม
ได้สิไหนดูซิคุณแม่ใส่แล้วจะสวยไหมโอ้โอ้โอ้สวยไหมอุ้ยหัวคุณแม่ใหญ่มันใส่ไม่ได้คุณครูทำให้พิเศษสำหรับน้องเกณฑ์เหรอลูก
ใช่
น้องเกณฑ์ครับ บาบอกับบามาโอนเงินมาให้วันเกิด
ขอบคุณครับบาบอกกับมามา
ไหน น้องเกณฑ์มามาบอกับเบลลี่มาเซอร์ไพรส์
ชนะชนะชนะนะคนเก่ง
เซอร์ไพรส์เอาเขินทำไมล่ะลูก ไม่เขินหรอกเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรกันคะเนี่ยขอบคุณค่ะ
วันนี้วันเกิดน้องเกณฑ์ครบรอบ4 ปี ขอให้น้องเกณฑ์สุขภาพแข็งแรง มีเพื่อนเยอะๆ รักน้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กที่
โอ้ยน้องเกณฑ์ระวัง
สุขสันต์วันเกิดน้องเกณฑ์ค่ะโตขึ้นให้เป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่ซนไม่กัน
ไม่สร้างอะไร
สุขภาพแข็งแรง
สวัสดีน้องเกม4 ขวบนะครับ มีความสุขมากๆ ขอให้
ระวังโดนน้องลูก
ผู้ใหญ่เอ็นดูนะ แล้วก็ขอให้
อะไรใช่ไหม
โอ๊ยไม่ได้เล่นอย่างนี้แบบน้องไม่ได้ bye bye ขอบคุณครับ โอ้ย ดูคุณนี้
น้องเกณฑ์อ่านออกไหมที่ลุงตาลให้อ่ะ
นะ
เนี่ย
ลายมือ
ลายมือน้องลุงตาลสวยไหม
อ่านไม่ออกเลย
ลายมือลุงตาลสวยไหม
ก็เป็นคริสต์มาสต่อ
ให้วันเกิดน้องเกณฑ์ไง
สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้น้องเกณฑ์น่ารักสดใส
เติบโตมาอย่างแข็งแรง มีคนดีๆรอบข้าง เป็นที่รักที่เอ็นดูของทุกคนนะ เป็นเพื่อนเล่นพิธีอีกนานๆนะ รักนะคะ
แต่ถ้าน้องเกดตัวแล้วจะไม่เป็นเพื่อนทับทิม
ไม่เอาเป็นด้วยได้ไหม
ไม่ได้
เอาดูพี่ทิมทำอะไรมาให้ Happy Birthday รูปใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยตั้งแต่เด็กเล็กจนโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ของทับทิมกับของจานอันไหนน้องเกณฑ์ว่าน่ารักกว่ากัน
นี่
ของจานใช่ปะ
แล้วนี้ไม่น่ารักหรอมีแต่ตัวเองเนี่ย
แล้วน้องเกณฑ์แล้ว เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
โอเพนให้ของขวัญครับ
น้องเกณฑ์เลือกอะไรมาครับ
ไปดูแบบ
โอ้โหแล้วพี่ทิมจะเลือกอะไร
กินของอยู่ในกล้วย คุณแม่เรียนเดียแสนน่ารัก Merry Christmas
ให้ใคร
น้ำตาล
โอ้ยน้องเกณฑ์กล้วยมันสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กล้วยนี่มันตัว
อ๋อโอเค
Happy ไหมครับ
Happy New Year
ดูดิโตเป็นหนุ่มแล้วแบบว่ายื่นหน้าหนี ดูดิ
โอ้โหอย่างกับ artist เนี่ย น้องเกณฑ์ตั้งใจวาดมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขียนชื่อไว้ด้วยนะน้องเกณฑ์
เกณฑ์เพื่อนเรียกหรือเปล่า
เล่นอยู่เล่นอยู่ บอกว่าเล่นอยู่
โอ้โห
ชัยโยทุกคนชัยโย
รองเท้าเกณฑ์
ไม่เจอกันเลย
เขิน เหนื่อยแล้วเหรอ
หัวคุณแม่ก่อน ใส่เลยใส่เลย ถ่ายแล้วให้ลุงตาถ่ายรูป
ไม่เอา
เซอร์ไพร ส์
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเฮ้ หันไปเดิน
ไม่แล้วปะไม่แล้วปะ โอเค
มากันแล้ว เจอหน้ากันก็เบะใส่เลยอ๋อเจอ มางานวันเกิดพี่ชายเหรอคะ มางานวันเกิดพี่ชายเหรอคะ
สวัสดีค่ะเอาสองคนถ่ายคู่กันนะคะสวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะพี่เกณฑ์ขอให้พี่เกณฑ์มีความสุขมากๆนะคะ เป็นพี่ชายที่แสนดีตลอดไป เป็นลูกชายที่น่ารักของคุณแม่ตลอดไปนะคะ Love you
คนนี้ทำไมเหมือนง่วงนอนเลย มองพี่เขาเล่น
มองพี่เกณฑ์มองพี่เกณฑ์เหรอลูก
ไอ้เนี่ยไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา น้องเชอมาเฝ้าพี่ชายเล่นน้ำเหรอคะ สนุกไหมเนี่ยเล่นคนเดียวเนี่ย
ร่อน
สนุกไหม
เขาอยากอมแต่เราไม่ให้อมเขาเลยจะงอแง
สนุกอยู่คนเดียว
ทำไมมันเย็นอ่ะ
ฮะ
ขึ้นดีกว่า
เอาสรุปจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
Happy Birthday ลูกรัก
Happy birthday ครับน้องเกณฑ์มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง
พวกเรารักนะ พวกเรารักนะ
Happy birthday นะจ๊ะน้องเกณฑ์น้องเกณฑ์4 ขวบปีนี้น้องเกณฑ์เอาลูกโป่งมาให้ยาย่าด้วยนะ ขอให้น้องเกณฑ์เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy birthday หลานเกณฑ์4 ขวบแล้วเนาะมีความสุขมากๆจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
Happy birthday หลานชายที่รักที่สุด ขอให้มีความสุขมากๆนะ อาจารย์รักน้องเกณฑ์ที่สุด
อันนี้จริงใจเนาะ
รักที่สุด สุขสันต์วันเกิดครับน้องเกณฑ์ขอให้น้องเกณฑ์สนุกทุกวัน มีความสุขทุกวันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนเล่นพี่ทีมไปนานๆด้วยนะ
Happy Birthday น้องเกณฑ์ค่ะ มาเร็วมิลิน Day น้องเกณฑ์ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ
Happy Birthday น้องเกรนครับ ขอให้อารมณ์ฉุนเฉียวลดน้อยลงนะครับ นับเข้าไว้1 ถึง 10นะครับ น้องเกณฑ์เกณฑ์เป็นเด็กที่น่ารัก
เจ๊เจ๊เจ๊หลับไปแล้วหนูยังสู้อยู่ค่ะ หนูยังสู้อยู่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องเกณฑ์กินกุ้งเยอะๆนะ
Happy birthday
Happy Happy Birthday ครับขอให้น้องเกณฑ์เป็นเด็กที่แข็งแรง เป็นเด็กที่มีความคิดที่ดีโตเป็นผู้ใหญ่ที่ก้าวไกล เด็กยุคใหม่ครับ
Happy Birthday น้องเจน
อาม่ารักนะความสุขมากๆถ่ายสวยกว่าเนี่ย
สวย
นึกว่านางสาวไทยเนี่ย
ขอให้น้องเกรนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโรงเรียน ปีหน้าจัดใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ปีนี้เป็น sample ก่อน แล้วก็งานเยอะ
โอเคครับเฮียมาร์ค
ครับ
Happy Birthday หลานครับ
สุขภาพแข็งแรงครับโตเป็นเด็กดี
ให้น้องเกณฑ์มีความสุขมากๆนะคะ เป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องเชิญน้องโชว์
น้องเกณฑ์สุขภาพแข็งแรงนะ โตไวๆนะจ๊ะ เป็นที่รักของพ่อคุณแม่ เป็นที่รักของน้องโชว์น้องเชิญด้วย
ขอบคุณค่ะ
ให้น้องเกณฑ์มีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นที่รักของทุกคนเลยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
พอหลานหน่อยค่ะ
อ๋อเขาวันเดียวกันเหรอ
ค่ะเขาจัดพร้อมกัน
อ๋อ ให้เกณฑ์มีน้องน่ารักน่ารักนะ น้องรักหนูมาก
น้องโตไวๆแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์เจ้าของวันเกิดหน่อยได้ไหมครับ วันนี้มีความสุขมากไหมครับ เอ้า แล้ววันนี้ happy ไหมครับ วันนี้ happy ไหมครับ เจ้าของวันเกิดวันนี้มีความสุขไหมครับอ๋อไม่มีเลย แล้ววันนี้จะเป่าเค้กไหมครับ วันนี้เอาของขวัญไหมครับ เอาเจ้าของวันเกิดทำอะไรครับเนี่ยสองคนเนี้ย
เดี๋ยวผมตักให้หลานผมครับ
โอเคครับ
ช็อกโกแลตนะ
มีสตรอเบอรี่ด้วยเอายังครับ
อย่างมีแดงและเนี่ยกลางสอง
เอาเหรอครับ
double สองไปแล้ว
โอ้ยแล้วกินข้าวหรือยังเนี่ย กินช็อกโกแลต double สองเนี่ย
โอ้โห
จะพร้อมตัดเค้กแล้วเดี๋ยวแม่ไปจัดเค้กแล้วนะ โอเคไหม
โอ้น้ำลาย
อาจารย์กับน้องเกดเป่า
ไม่ใส่น้ำลายใช่ไหม
อ่ะเป่าเลย
นู่น
ให้ลูกโป่งยาย่าด้วยนะวันนี้ บอกว่าอันนี้ให้ยาย่าใช่ไหมลูกโป่งสีลูกด้วยนะ
มาน้องปี้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
น่าจะยอดเลย
นี่ไง
Happy birthday to you Happy birthday to น้องเกณครับ4 ขวบแล้วเป็นพี่ชายแล้วมีน้องสาวทั้งสองคนแน่ขอให้น้องเกณมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นพี่ชายที่แสนดี เป็นที่รักของทุกคนมีความสุขกรุณรักน้องเกณจุ๊บจุ๊บ
พวกเรากลับบ้านแล้ว พวกเราไปปาร์ตี้วันเกิดกันเสร็จแล้ว วันนี้พวกเรากลับบ้านแล้วครับ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ได้เห็นน้องโชว์อะลูกป้าต่ายเอาน้องโชว์มาหน่อยไม่เห็นน้องโชว์ โชว์ลูก กลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย ปาร์ตี้ยังไม่จบครับ เจอเอาครับ เด็กชายวัย4 ขวบ
เอาไหมครับ
ผมเอาครับ
เอาอะไร
เดี๋ยวคุณตักของคุณให้เสร็จก่อนผมเอา3รสเลย
ได้
รสละ1 ลูก
โอเคครับ
อร่อยไหม ตักดีเพื่อนรักอ๋อเพื่อนรัก เติมไหมเติมได้นะเดี๋ยวเพื่อนรักตักให้
ผมแม่เอาสตรอเบอรี่อย่างเดียวนะครับ
รู้เลยปะครับครับ
สตรอเบอรี่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เล่นเล่นเล่นแล้ว
นี่อย่างเดียวนะครับ
ครับเอ้ยไม่ใช่ครับเรื่องครับก็รักครับ
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตได้ครับ
ให้เพื่อนรักอยู่ในเฟรมด้วย
เอาคนละหนึ่ง
ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง
คนละหนึ่งลูกใช่ไหมครับ
ครับ ผมเอาลูกใหญ่หน่อยนะครับไม่เอาลูกเล็ก เล็กขึ้นครับทำหลาย ๆ ครั้งรวมๆกันแล้วมันจะใหญ่ลูก
สตรอเบอรี่อะท
สองลูกอะครับ ได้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 ครับหกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียว โอ้ อันนี้นะ
ทำไงทำไง
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดทีเดียวครับ คุณตักใหม่เลยเดี๋ยวผมเช็ดให้
ช็อกโกแลตนะ
ครับครับช็อกโกแลตอันหนึ่งช็อกโกแลตอันหนึ่งครับ
นี่ครับ ใหญ่ยังครับ
ใส่ถ้วยมาโอ้ใหญ่แล้วครับใส่ถ้วยมาเลยอย่าให้หกนะครับเอาเพื่อน อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมกินเท่านั้นก่อนได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องมาเก็บร้านด้วยนะเฮีย
ทำไม่ได้อะครับ
เอาเฮีย จะได้ขายไหมวันนี้เฮียเอาช็อกโกแลตอย่างเดียวนะเฮีย
เอาสองก้อนใช่ไหม
ครับผม เอาสามก็ได้ครับเฮีย
โอเค
ขอบคุณครับยิ้มด้วยได้ไหมครับเฮีย เฮีย ยิ้มด้วยได้ไหมครับอ๋อปิดรีบทางอ๋อปิดทางปิดทาง
มินไปล้างก่อนเลยนะ ล้างเอาช็อกโกแลต
ขายไอติมเสร็จแล้วมาเป็นช่างแต่งหน้า นะ แต่งหน้า แล้วเฮียนอนกี่โมงวันนี้
นอน3 ทุ่ม
อ๋อนี่จะ5 ทุ่มแล้ว ไม่ใช่สงครามสงกรานต์
ไม่เอา
ท้ายเราบอกสงคราม
ไม่ท้า
สงครามสงคราม
ครับ
เดี๋ยวจะแกะทีละอันนะครับขอบคุณทุกคนครับ อันนี้ ของ พี่กันการเอ้ย พี่ปันปัน ขึ้นมาอุ้ยเฮ้ยมีแก้ว น่ารักอ่ะแก้วตำรวจอ่ะโอ้ แก้วเหมือนแก้วเลยอ่ะแก้วตำรวจอ่ะเฮ้ยน่ารักเอาไว้อันนี้ ซูโทเปียนั่นแกยังไม่ได้ไปดูเขาเป็นเซตนี่ไง
จูดี้
จูดี้เขาชื่อจูดี้เหรออลิ
ใช่
อ่ะแกะของขวัญอีกอันนึงหน่อยค่ะ
ตานี้
น่า